กล่าวสวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ในช่องแคทซีน็อกเอ็กซีนะคะ วันนี้จะมาเล่นเกม Roblox กับพี่นะคะ สัญญาเลยว่า ตอนนี้ฝนตกอยู่ ก็อภัยให้ด้วยถ้าเสียงเบาอะไรแบบนี้ค่ะ โอเค เกมนี้ชื่อว่า One Punch Man แต่ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะ ก็เลยเรียกว่า One Punch Man แล้วเราชอบผู้หญิงนะ มีผู้หญิงไหมนี่ สีเนื้อเหรอสีนี้แหละ อะไรนี่สุด อะไรนี่ สีผม สีผมเหรอ อันนึงเอาผม ริวควรจะพูดบ้างนะ
โอ้นะ เพราะเราต้องหวานหนึ่งตัวยังไงล่ะ
ไม่มีตรงผู้หญิงเลยอ่ะ กดไม่ได้เล็กมาก <gasps> ผู้หญิง สวยด้วยโดนใจด้วยโอเค กดไม่ได้โอเค สวย
ผมตัดไปทิ้ง
ไม่เอา ไม่เอา เหนียวผมตัด
หนวด
ฮะ
หนวด
หนวดคืออะไร
นวด
นวด ไม่เอานวด
อันดับ
พี่ใครจะมีนวดอะไรนี่
จุด
หน้าตา
ออนอะไร
หน้าตาเศร้าแหละน่ารักดี อะไรนี่
เสื้อ เราไม่ต้องเลือกเสื้อนะเพราะจุดพิงมันไม่มี
บอมี่แค่นี้นะไม่แค่นี้นะ ไม่แค่นึงจุด อันนี้อะไร รอง
โอเค
เอาแบบว่าเต็มสุดเลยดีวะ เต็มสุด ได้แล้วยังไงต่อเล่ตรงนี้ใช่ไหม ยังไงคะเฮ้ยแต่มันซบเธอเหมือนฉันแหละ
ว่าเดียว
ริวทำไมริวพูดดังๆหน่อย เดกุเดกุเดกุเอ้ยไม่ใช่
วันมานี่ก่อน ทันจิโร่
ทันจิโร่
มานี่ก่อนนะมานี่ก่อน
เห็นทันจิโร่ไหมนี่ทันจิโร่นี่
บอลลูที่
นี่ทันจิโร่นี่เห็นยัง ทันจิโร่
วัน ก็ไม่รู้
เฮ้ย เดี๋ยวร้อนบ้างแป๊บนึงมันจะทำทายดู
มีเฟซมีเฟซ นะ เควสคือ ฆ่าตัว
เพชรคือ
เฮ้ยมีบินกันมีบินกันกับบิน
เพชรคืออะไร
ไปหัวเขา
กดแล้ว
กด yes ลูกศรสีแดงมาไฟเหรอ ไฟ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 
ต่อยังไงเหรอ
เนี่ยวันนี้อันสีแดงไง นี่แบบเดี๋ยวตายเลยดิ โอ้ย
ต่อยตรงนี้นี่เอง
โอ้
ให้เลือดมันยังเต็มรอยเลือดน้อยจะตาย ดูเลือดฉันสิทุกคน ฉันน่าเศร้าใจ ไอ้รอ โอเคเลือดเต็มละ อันนี้มา
มา ไฟเหรอ ไฟไฟ โอ้ย
โอ้ย เลย มาเลย มา
ไปบินมา
ให้เลือดจะตาย แล้วที่ฮิวมีไหม
ที่มีเบียร์นี่นะ มันเวอร์อะไรกัน เวล
เท่านึง
หนึ่งเวลหกเลย ไม่เป็น เรียกแบบอัพเสร็จมั้ง
ไอ้ย่าดู
เลือดก็เยอะนะเนี่ย เลย
หมดน้อย
จับกันไม่ได้
เดี๋ยว ในต่อย
เนี่ยนี่ขาไป ที่เราพูดมา
แล้วเลือดนะ
เลือดนะ
เลือดเลือด
หัวข้างหลังตรงนี้ไปไม่มาตรงนี้ตรงกลางตรงนี้ ตรงนี้วะ
ทำไมอัพเลือดโอเคอัพเลือดอัพเลือด มานี่มา ไอ้ยา
โอ้ไซตามะ โอ้ ไม่อะไรไหม มันดูมือเลยวะ
มานี่มามานี่มา
ก็ดีวะ เห็นอยู่ไหม เทเล็กอยู่ไหม
เออเห็น
ไปถุงพลังมาเอาไหม แล้วก็ไซตามะ เอากดคิว บี เอา โอ้ต่อยไม่โดนเลย คิวมี่ คิวจำ
Yeah. Oh man.
มันไว้กันเลยไหม จะผ่อนไฟนะผ่อนไฟหนึ่งสองซับ
พูด
จากสมพลังไหม เจ้าอยากมีพลังเลย
ดูเลือดมันแต่อยากส้มไหมอ่ะ
มาสู้พลังจะได้พลังเบาเสียไม่เสียเลยตามไหม
โอเค
จะได้ไหมตามมาเลย ไปดีไซน์ธรรมะ
เดี๋ยวดูมันก่อน ดู
เย่
ตัดได้แหละ
เย่ กดว่าสุ่มในสองครั้งกดสปินตรงนี้ที่มีสองไหม
จริงเหรอ
ชายดูกดคลิกกดคลิก วับ
โอเค
มันชอบไหม
สอบไหม อ้า
ดีดีมันคนละเรื่องไง
อ้า
โคดาวยัง แล้วมันเป็นไอ้ตัวคิวในที่ฝาต้องใส่ได้
โอเค แค่นั้นก็สอบดี
ฮะ
สอบดี
แมปเลย ชอบแมปเลย
ไม่
เฮ้ย
มาเลยมาเลย
มันตัดทางงานมืดเลย
Yeah.
เพราะด้วยมันจะปลดล็อกพลังใหม่โอ้ ทันจิโร่มา เฮ้ยสกิวัตก็โหดอยู่นะมั้งเอ๊ะเขาฉายกัน มาพลังต่อยกระทุ้งเลยกันเลย
ตอนนี้เลือดน้อยไม่น่าไว้ใจ
แล้วก็เลยวัดนี้เหรอ
เออ ทูฟราเรเดีย แบบนึง
ไฟวิ่งไฟหน้าแบบตากแดดตากแดดนะ
โอ้ย อ่ะ อัปเดตซีใจใจใจ เลือดสำคัญมากมากกว่า
มันใส่บอกมีคอเสียอย่างหนึ่ง
ฮะ
แค่ใส่บอกมีคอเสียมันอยู่หน้าจอเวลาต่อยไว้ เห็นไหม
เห็น
หน้าจอมันสั้นเลย
ไม่เห็น กูพาพี่ตาเดียวมาแล้ว
อุ้ยโดนลุม โอ้โดนลุมช่วยด้วย อย่าช่วยอย่าช่วยครับอีกแล้ว
โอเค
แตกเลย แตกหมดเลย เราคุยกับตัวอื่นได้เลย มันก็จะอยู่ได้วันนี้ skill แรกคือกระโดด skill สองคือต่อย skill สามคืออะไรไม่รู้
ว่าไปไหนดีว่าไปนูวะ
ต้องกดดู skill ได้ไหมนี่
วิ่ วิ่
อันดูต้องกดที่คอ skill ไม่ช่วยไม่ใช่นี่ นี่
ถ้าอีอยู่นะ
ไม่เอียวไม่กดมาตามเลเวล
อ๋อแล้วนี่แถมใช่ไหม
โอ้วันบอส ย่าบอสไม่อะไรอ่ะ
ดับเบิลจัมสปีดลัน
อุ้ยเยอะไปเปล่า
เฮ้ยทำเกตแล้ว
ตัวโยโซนในของโลกเลยวะ
โอ้10 นาทีแล้ว